เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ แปดสิบสาม รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสถานีตรังครับ
หกนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะฮะตอนนี้มากันที่สถานีรถไฟบ้านซ่องนะครับ ในเขตอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอำเภอสุดท้ายทางด้านทิศใต้ ของจังหวัดสุราษฎร์นะครับ ห่วงทางสะดวกแขวนเรียบร้อยแล้วนะครับอีกสักครู่แปดสิบสามจะเข้านะฮะ ขณะนี้เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีรถด่วนที่แปดสิบสาม แปดสิบสามปลายทางตรัง เข้าบ้านซ่องครับ
ที่นี่สถานีบ้านซ่องผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านซ่องก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ แปดสิบสาม รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีตรังครับ
วันนี้มาล่าช้านะครับ ขบวนแปดสิบสามนะฮะ ช้าไปเจ็ดสิบนาทีนะครับ ผู้โดยสารลงเยอะอยู่นะที่บ้านซ่อง รถด่วนขบวนที่แปดสิบห้าแปดสิบห้าออกบ้านซ่องครับ
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปกับขบวนรถด่วนขบวนที่ แปดสิบห้า รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสถานีนครศรีธรรมราช ติดต่อซื้อตั๋วได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วครับ
แปดห้าก็กำลังจะตามมานะครับ ที่บ้านซ่องนี่มีถังเก็บน้ำรู้จักไอ้น้ำด้วยนะ ขบวนแปดสามออกบ้านซ่องมาแล้วครับ สถานีรถไฟห้วยปริกนะครับสถานีแรก ในเขตจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ มาถึงที่สถานีนะขณะนี้ก็มีรถกำลังเข้ามานะครับ เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ แปดสิบห้า แปดสิบห้า ปลายทางนครศรีธรรมราชนะครับ เค เอส วาย ห้าสองสามห้า นะครับ ส่งห่วง อ้าว รับห่วงครับ ขบวน แปดสิบห้า แปดสิบห้า ปลายทางนครศรีธรรมราช ผ่านสถานีห้วยปริกแล้วครับ แปดห้า ผ่านไปแล้วนะ
เป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ สี่สี่เจ็ด ครับรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีสุราษฎร์ธานี สุดไปทางสถานีสุไหงโกลกครับ
ขบวน สี่สี่เจ็ด นะครับ เข้าห้วยปริกครับ สี่สี่ศูนย์สอง ขบวน สี่สี่เจ็ด สุราษฎร์ธานีปลายทาง สุไหงโกลก ออกจากห้วยปริกแล้วครับ ผู้โดยสารไปกันหมดชานชาลาเลยนะครับ นี่นะไปขบวนสี่สี่เจ็ดกันหมดเลยนะ แปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ ขณะนี้รถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกเจ็ดจากกลางกรุงเทพอภิวัตรปลายทางกันตัง เข้าห้วยปริกครับ ฮิตาชิหน้าแบบนี้มีคันเดียวครับ สี่ห้าหนึ่งหนึ่ง รถจักรคันโปรดของแอดมินเองนะ ผมอาจจะสั่นขออภัยหน่อยนะ มุมสวยมากเลยนะครับ สี่ห้าหนึ่งหนึ่งนะ รถจักรคันโปรดของแอดมินมาเองเลยนะ จะเป็นสาเหตุนะว่าทำไมแอดมินถึงมา ที่ห้วยปริกนะครับ หนึ่งหกเจ็ดออกห้วยปริกแล้วครับ ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งหนึ่งนะ หลังจากนี้รถก็จะว่างแล้วนะครับ ใหม่ทีก็สี่สี่ห้าช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงนะ หนึ่งหกเจ็ด ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งหนึ่ง ตะแกรงดั้งเดิมจากญี่ปุ่นคันสุดท้าย ออกห้วยปริกแล้วครับ เสร็จภารกิจที่ห้วยปริกนะครับ ก็พาท่านผู้ชมนะครับ มาชมวิวสักหน่อยนะ ฝั่งนี้ก็คือไปทางทิศใต้นะครับ ฝั่งสถานีกระเบียด นี่นะ ก็เป็นขึ้นเนินไปนะฮะ ตรงนี้ต้องเบานะ ต้องเบา เพราะว่านี่นะ ดูความชันนะครับ ในกล้องอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามาจริงๆ โอ้โห ชันนะ นี่เป็นสัญญาณหางปลานะครับ เสา เข้าห้วยปริกนะ มุมสวยนะ มุมนี้ในทางรถไฟนะครับ นี่นะครับ มาที่ทางผ่านนะ โอ้โห มุมฝั่งด้านทิศใต้นะครับ สวยงามมากเลย ได้ยินเสียงหวีด หกเจ็ดด้วยนะฮะ ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งหนึ่งเมื่อสักครู่นะครับ มองไปทางฝั่งด้านนี้นะครับ ก็สวยนะฮะ แต่เสียดายนะ วันนี้เมฆหนาไปนะครับ ไปบัง ภูเขานะ ด้านหลัง แต่ก็สวยงามดีนะครับ ภาคใต้นะของประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เรามาที่สถานีนาสารนะครับ ที่อำเภอนาสาร เนี่ยเป็นด้านทิศเหนือสถานีนาสารนะครับ มีสะพานนะครับ สะพานแคบ โดยน่าจะเป็นสะพานที่แคบที่สุดในสายใต้เลยนะครับ ข้ามคลองฉวางเลยครับ นี่นะ อันนี้ก็เป็น คลองปูนนะครับ เป็นรถจามจุรี นะครับ มาถึงห้วยมุดนะ นี่เราเจออะไรด้วย กบนศูนย์ สี่สี่นะครับ วิ่งผ่านห้วยมุด นี่นะ สถานีรถไฟห้วยมุดนะครับ เวลา สิบนาฬิกานะครับ มากันที่สถานีรถไฟเขาพลูครับ สิบนาฬิกาสิบนาทีนะฮะ ขบวน สี่สี่ห้า ครับ อัลสตอม สี่หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับนำขบวน สี่สี่ห้า ในเที่ยววันนี้นะครับ จอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเขาพลูครับ เสียงเร่งอย่างหวานหวานเลยนะ โอ้โห เพราะมากนะฮะ เครื่อง Caterpillar นะครับ ขบวน สี่สี่ห้า ออกเขาพลูครับ ถึงห้วยปริกโนนะฮะ สิบเอ็ดโมง กว่าๆนะ เดินทางกันยาวๆเลย หวังว่าท่านผู้ชมท่านชอบใจคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปที่แอดมินพาไปท่องเที่ยวนะฮะ เดินทางออกตั้งตีสี่ห้าสิบนะ ตั้งแต่ตีสี่ห้าสิบตอนนี้ สิบโมงกว่าแล้วนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านชอบใจคลิปนี้กันนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe ติดตามกดแจ้งเตือน เพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปที่แอดมินจะได้ลงครับ สำหรับคลิปนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ